ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็คนชอบเล่นหวยและคอหวยทุกท่านแล้วก็คนชอบเสี่ยงดวงชอบซื้อลอตเตอรี่ นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมเสียมาลง รวมสูตรหวยบนล่างให้ครับพี่น้อง เพื่อไอ้พวกเจ้าจะได้เอาไปจับผู้ชนเมืองแล้วก็เอาไปเทียบกับสูตรของเจ้าของเมืองเนาะว่ามันสิเข้าบ่เข้า จังไดก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะเอาครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับไปดูกันเลยครับ เริ่มจาก รวมสูตรหวยเลขบนก่อนครับผม นี่ครับที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้คือ รวมสูตรหวยเลขบนนะครับพี่น้อง เริ่มจากหลักร้อยนะครับผมก็สิลงให้แค่3สูตรอันนี้เป็นสูตรเก่าอยู่ครับเพราะว่า ผมว่าสูตรเก่านี่มันก็ยังสิเดินดีอยู่นะมันผิดกับบ่ผิดดูไปเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาใส่อีกครับก็สิมีสูตรที่1ก็มี6 7 8 9 3สูตรที่2มี3 4 6 8 0และสูตรที่3แล้วก็สิมีหลัก10หลัก10นี่ก็สิมีแค่3สูตรครับที่ผมลงให้นะครับ หลักหน่วยก็สิมีทั้งหมด4สูตรครับผม ส่วนเลขเด่นผมก็สิลงให้ทั้งหมดไอ้6สูตรบ่1 2 3 4 6 6สูตรครับ แต้ม110หน่วยก็สิมีทั้งหมด4สูตรครับผมนี่ก็ไปลองมาจับผู้ส้นมาเด้อพี่น้องเด้อ ครับส่วนไอ้แต้ม10หน่วยก็จะมีทั้งหมด5สูตร4สูตรครับ4สูตรแต้ม100หน่วยก็จะมีทั้งหมด3สูตรครับ แล้วก็แต้ม110ก็จะมี3สูตรคือกันครับ ส่วนเลขดับก็ ดับ3ตัวบนนี่ผมไม่ดับเก้าเลยครับจักสิดับอยู่บ่อยู่หรอกว่า <laughs> ส่วนดับหลักร้อยนี่ผมไม่ดับเลข0ครับ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองไปจับผู้ส้นลองไปคัดเบิ่งครับ ผู้คนก็สิคัดแม่นก็สิถือไปก็มีครับ ผมก็รู้สึกว่าผมสิคัดสิรุดมาหลายงวดเดินเราไอ้ครับนี่สูตรหวยนี่นะครับผม <laughs> แล้วนั่งไกลๆหน่อยครับเดี๋ยว ใกล้กล้องหลายมันเสียงขี้ตานะครับ <laughs> เอาครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรวมสูตรหวยเลขบนครับเอาต่อไปเบิ่งไอ้รวมสูตรหวยเลขล่างกันเลยครับผม นี่ครับที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้คือรวมสูตรหวยเลขล่างครับ ผมที่ลงหลัก10ล่างให้ทั้งหมด5สูตรนะครับเนี่ยที่ผมลงให้5สูตรครับ กลับไปเบิ่งเอาครับลองไปคัดเบิ่ง ผมลองจับกูส้นเนี่ยเล่นเบิ่งมันสิได้ไอ้ ส้นที่เลข9เลข0เลข1แล้วเลข5ครับผม ส่วน หลักหน่วยล่างนี่ก็สิหาสูตรคือกันครับหาสูตรก็ลองไปจับกูส้นมั้งครับผมลองจับกูส้นแล้วได้ที่เลข0เลข4เลข5ครับผม <laughs> ส่วนเลขเด่นก็จะมีแค่สูตรเดียวครับผมแล้วเลขแต้มก็จะมี แต้ม10หน่วยล่างเนาะก็มีทั้งหมด2สูตรครับผม ส่วนหลักดับหลัก10ล่างก็ดับ8ดับหลักหน่วยล่างก็ดับ8สรุปว่าเลขล่างงวดนี้ดับ8ครับลองมึงว่าที่ดับอยู่บ่อยู่เนาะครับ ก็ลองมาเบิ่งกันครับผม ครับพี่น้องก็จบไปแล้วเนาะครับสำหรับ สรุปรวมสูตรหวยบนล่างผมลงให้ทั้งหมด ทั้งบนทั้งล่างเลยครับก็ให้ พวกเจ้าลองไปคัดเบิ่งครับเราไปจับผู้ส้นเบิ่งว่ามันสิเข้ากับสูตรของเจ้าของบ่นะครับ ก็ให้พี่น้องโชคดีนะครับก็ผมก็เอาแค่นี้ครับคลิปนี้เอาไปจากเอาเงาแห้งครับ ก็บอกอย่างหนึ่งก็คือว่าสูตรหวยเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่การคำนวณหาตัวเลขเท่านั้นครับเป็นความน่าจะเป็นเท่านั้นครับ ก็จะมีผิดมีถูกมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติครับผม ก็ อวยพรให้พี่น้อง <laughs> ให้เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อสงกรานต์ให้ถือแจ็คพอตเลยเด้อครับ จะได้มีเงินเที่ยวสงกรานต์กันเนาะครับเนาะครับ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาครับสำหรับข้อหวยหรือว่า คนชอบเสียงหลวงเนาะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ